มี เอฟ ซี หลายๆคนถามเข้ามาว่าผมเล็งยังไงนะครับ เล็งแบบใดคือยิ่งถึก มหูว่าวิธีเล็งของผม มันคือหมูบ่ มันถึกหลักบ่แต่ว่าวิธีเล็งของผมผมเล็งสิครับ เงียงหน้าเงียงหลังตรงเป้า จังสิครับ เงียงหน้าเงียงหลังตรงเป้าแล้วก็ลั่นไปเลยครับ ล่างตรงเงียงหน้าเงียงหลังตรงเป้า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ยิงเลย อยู่ซื้อเป่าเป่าเป่าเป็นก้นขวดนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ยกยิงนะครับยิงยกยิงเลย นี่ครับ ก็เขาฟันสิ นี่แหละครับ ลองไปลองยิงมือนะครับถ้าไปไปยิงคือผม ผมโมโหว่าผมยิงคือหมูบ่ นี่คือเทคนิคของผมครับ ตัวนี้เป็นยกยิงนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้คำอะไรยิง ก็เป็นคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับ มาบอกเทคนิคนิดนึง เพราะว่า เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามานะครับ ลองไปยิงลองไปเฮ็ดคือผมมือนะครับ ลองไปฝึกบึง ถ้าบางคนอาจจะไม่ได้ยิงคือผมนะ ไว้แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับ